ถ่ายวิดีโอดีกว่า
มันดูต้นไม้ใหญ่ขึ้นมานี่เป็นไหนอยู่
ขี่ข้านคือเอามันนี่เลย
โอ้
ตาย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 
ยใส่ มาพี่มาพี่มาพี่ มาทางพี่มาทางพี่ ใส่บาร์ได้ไหมล่ะ
โอ้ ไปไปประเทศเกษตรศาสตร์เด้อ
พี่ย่างมาพี่ย่างพี่ ย่างไปฝุ่นไปให้หน้าใส่บาร์ดีๆ
เกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยคนน่ะ
ไปมันเข้ามาเก็บบาร์เออไปไป อ่ะ
นุ่นคุณหินก็ได้วีซ่าหลายเด้เล็กน้อย อันเนี่ยลำสองลำมันส่งนักเรียนกันได้ย้อนนักกีฬานุ่นหินเลย
อ๋อท่านได้ฮอดอยู่แหม
หอดให้หน้าอยู่
ที่เขาบอกว่าเราเขาก็ ถ้าเราพูดต้องเก็บอยู่นี่บ่ธรรมดานี่ นักกีฬาทีมชาติ
เอาไว้แล้วมาหาอีกเร็วๆ